Attention!
วันนี้พามาชมหลังเวทีที่จัดโดยโรงแรมลากูน่าภูเก็ตขอบอกเลยว่าเป็นหลังเวทีงานคอนเสิร์ตที่ดีมากๆงานหนึ่งที่เคยเจอมาเลยครับดูซะก่อนเนี่ยหลังเวทีนะกว้างอย่างกับหน้าเวทีโอ้โหอย่างกับสนามบอลมีสิ่งอำนวยความสะดวกและสิ่งที่ต้องการหลังเวทีเนี่ยเรียกว่าครบเครื่องจริงๆเลยครับพี่ยอดจะไปไหนนะเนี่ยออกมาดูหญิงก็ดีรู้โธ่ เขามีป้ายบอกชัดเจนนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นส่วนของ Bodyslam ทั้งตัวศิลปินและก็ทีมงานแถมยังมีโอ้สวัสดีค่ะแถมยังมีทีมงานต้อนรับเตรียมน้ำเตรียมขนมเตรียมอาหารไว้ให้เราพร้อมพี่ชัดแหมมานั่งเฝ้าอาหารเลยโอ้ยกูรอกินก่อนเพื่อนเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยให้อย่างดีนะครับเอ๊ะเมื่อกี้หลังพี่ยอดแวบๆออกไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่โอมก็นั่งอยู่พี่โอมบอกว่ารอชัดเปิดกูตามมีแอร์เย็นฉ่ำมีหน้าละนั่งหน้าแอร์เย็นฉ่ำขนาดนี้ดูพื้นที่เตรียมงานซะก่อนใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้อำนวยความสะดวกให้อย่างนี้นักดนตรีอย่างเรามีพลังเล่นแน่นอน ฟ้าขอให้สวัสดีครับทุกคนก็จะมาบอกถึงประโยชน์ของหลังเวทีที่มีพื้นที่ใช้สอยดีๆแบบนี้นะครับทั้งหมดทั้งปวงเลยก็เป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกครับอำนวยความสะดวกแรกคืออำนวยความสะดวกให้กับวงดนตรีที่จะมาเล่นนั่นเองเราก็จะมีพื้นที่ในการเตรียมตัวติด ear monitor วอร์มนิ้วยืดเส้นยืดสายเพื่อที่จะไปกระโดดไปสนุกกันบนเวทีนั่นเองนะครับอำนวยความสะดวกที่2คืออำนวยความสะดวกให้กับผู้จัดงานเองเอาฟังแล้วงงผู้จัดจะเกี่ยวอะไรกับหลังเวทีอันนี้เจอมากับตัวเห็นมากับตาตัวเองเลยนะครับเวลามีงานคอนเสิร์ตเนี่ยทั้งผู้จัดทั้ง staff ทั้งทีมงานก็อยากจะใกล้ชิดอยากจะเข้ามาทักทายศิลปินรวมถึงอาจจะมีแพ็กเกจพิเศษสำหรับผู้ที่ซื้อบัตร VIP แล้วสามารถเข้ามาถ่ายรูปกับศิลปินอะไรอย่างนี้เป็นต้นถ้ามีพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้ก็เรียกว่าสบายครับเพราะตัวศิลปินเองก็มีพื้นที่ในการรับแขกใครเข้ามาขอถ่ายรูปก็สามารถจัดให้ได้อย่างสะดวกสบายได้รูปประทับใจกลับไปสวยๆงามๆแจ่มๆไม่ว่าจะถ่ายเดี่ยวถ่ายกลุ่มถ่ายเซลฟี่โอ้โหมีทั้งพื้นที่มีทั้งเวลาสบายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นแค่เรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับเป็นการนำเสนออีกหนึ่งมุมมองที่ผู้จัดอาจจะคาดไม่ถึงถ้ามีก็ดีครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรพวกเราเต็มที่กับทุกๆงานอยู่แล้วสบาย